ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วเราถ่ายถ่ายกันนะคะคู่เราอ่ะ
แล้วก็ อ่า ถ่ายยัง
ถ่ายถ่าย
ถ่ายถ่ายถ่ายกัน
คู่คู่
เนี่ยครับ
แล้ว
อ๋อ
จิ้นคู่เราเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจากนี้เดี๋ยวจะถ่ายแล้ว
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะถ่ายครับผม
อ่าอ่ะเดี๋ยวฝากแฟนๆเชิญชวนมาตรงนี้เลยครับ
อ่ามาถ่ายรูปเล่นกันได้นะ
ครับผม
เดือนหน้า
ก็ฝากทุกๆคนนะครับสามารถมาถ่ายรูปเล่นกันที่นี่ได้นะครับนอกจากจะอ่าได้สัมผัสต้นคริสต์มาสแห่งยุคใหม่แล้วเนี่ยก็ยังจะได้สัมผัสความน่ารักของอ่าคุณคุณหมีคนนี้ด้วยนะครับ
พิธีกรด้วยใช่ครับแล้วก็ใครที่แบบมาถ่ายรูปเสร็จแล้วก็สามารถช้อปปิ้งต่อได้อีกอะไรครับคือครบวงจรเลยครับผม
อืม ครับผม
อืมโอเคครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
อันนี้คือที่ที่แยกไหมหรือยังไงคะ
มาไปเลย หรือว่าเดี๋ยว
ก็คือให้จำอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่อย่างนี้เลยที่อาร์แจ้งมาอย่างนี้เอาไปเลยครับ
งั้นจะรบกวนขออนุญาตถามนนกุลเรื่อง
อ๋อ
ส่วนตัวเรื่องงาน
คือถ้าถ้าเกิดประเด็นเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวผมขอขอขอลาไว้ก่อนนะครับผมพอดี อ่าอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นเป็นเป็นงานเดี๋ยวเดี๋ยวผมสะดวกแน่นอนนะครับผม
ก็คือให้ต่ำแค่นี้
เอ่อมีประเด็นอื่นอีกหรือไม่ครับผมนอกนอกจาก ใช่ใช่ครับ
โอเคไหม
อ่า
อ่าถ้างั้นถามงานคู่เราหน่อย
ซีรีส์
ใช่เพราะว่าก็คือจริงๆหลังจากจบซีรีส์อันนี้ครั้งแรกไหมคะเพิ่งได้มาเจอกันหรือว่า
เจอกันก่อนแล้วเนาะที่งานเอ่อมิฟฟี่เนาะ
อืมครับผมใช่ใช่ครับก็
ใช่ครับ
feedback หลังที่จบไปก็ยังโอเคอยู่
ยังโอเคอยู่ครับแล้วตอนนี้พวกเรากำลังรอ
ใช่
Special อี พี อยู่เนาะครับผม
ใช่ครับจริงๆแล้วหลังจบงานไปก็ยังมีแฟนๆที่วนกลับไปดูรอบสองรอบสามกันแล้วอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่ครับแล้วก็แฟนๆก็ถามถึง Special อี พี มาเรื่อยๆเนาะ
ครับผมใช่
ใช่ครับ
แล้วจะได้ดูกันตอนไหน
ภายในคิดว่าภายในปีนี้นะครับคิดว่าภายในปีนี้
ครับผมคิดว่าเดือนช่วงเดือนธันวาครับแต่ว่ายังไม่ได้ระบุระบุวันแน่นอนเนาะก็ต้องลองทารอทางแบบดีฮับประกาศออกมาครับ
ครับผม
แล้วงานอื่นๆคู่กันล่ะคะมีมา มีมาบ้างยัง
ก็
เอ่อก็เดี๋ยวอาจจะมีเรื่อยๆมันเรื่อยๆมันเรื่อยๆนี้เอ่อครับผม
มีเร็วๆนี้เนาะมะรืนนี้เลยงานแรกเลยแล้วก็ ใช่นะ <laughs> ใช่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 ก็เป็นงานมะรืนนี้แล้วก็จะเป็นเอ่อ
งานอะไรคะ
Special อี พี ครับแล้วก็ของปีหน้าก็จะยังรอดูอยู่
อ่ารู้สึกจะเป็นงาน M-Sphere
อ่าใช่ใช่
เนาะใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็ของ
หลายหลายๆคนก็เชียร์ว่ามันในนวนิยายมันจะเหมือนมีภาคต่อใช่ไหม
ภาค
เออคนก็
เออ
ต่อ
ใช่ครับ
ลุ้นว่าจะมีไหมซีซั่นสอง
จะมีไหม
ครับผมตัว
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันครับ
<laughs> เหมือนเขาก็พูดอยู่เรื่อย
ผมผมก็พูดแซวแซวแซวไปอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็ส่วนตัวก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีนะครับแต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องของการประสานงานกันทุกๆฝ่ายเนาะไม่ว่าจะเป็นทาง
ๆครับ ครับผม ใช่ใช่
บี ฮับ หรือว่าพวกเราด้วยครับผม
ก็ฝั่งดีครับเขาก็งานยุ่งด้วยทางฝั่งนนท์ก็ยังงานยุ่งอยู่ด้วยครับแล้วก็เอ่อด้วยความที่เป็นภาคต่อซีซั่นสองมันค่อนข้างแบบเป็น
ใช่ใช่ใช่ ครับผมครับ
period ย้อนก็ไปอีกมันต้องทำการบ้านค่อนข้างหนักมากของทุกๆทีมครับก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยครับประมาณนั้น
ใช่ครับอาจจะต้องใช้เวลา ใช่ครับ
แล้วแฟนๆอินเตอร์ล่ะคะแฟนๆอินเตอร์มีไหมเอ่ยแฟนแบบต่างชาติอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่า
โอ้ยน่ารักมาก
อ๋อ น่ารักมากครับก็ก็มีก็มีก็มีครับก็มีเรื่อยๆใช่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 ครับ
ใช่วันนี้ก็ยังมีมาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ มีหลากหลายประเทศมาก
อย่างนี้จะมีแบบ fan meet แฟนอินตรงอินเตอร์ต่างประเทศไหมครับเพราะหลายคนก็เรียกร้องเนาะ
ใช่ ไปเมืองนอก
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของไบรท์จะมีนะครับ
ครับผมก็
ไหนลองโฆษณา
<laughs> จริงๆก็ของไบร์ทก็จะมีที่มาเก๊านะครับก็วันที่สิบธันวาคมนี้ครับใช่ครับ
อืมครับผม
เป็นเป็นคนเดียวเหรอคะหรือว่าไงเอ่ย
ใช่ครับตอนแรกตอนแรกเออตอนแรกก็จะเป็นงานคู่นี่แหละครับแต่ว่าจริงๆมันมีแบบ มี issue บางอย่างอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าไบร์ทคิดว่าในปีหน้าก็น่าจะมีแบบคู่กันหลายๆประเทศติดต่อมาเพราะว่าจริงๆก็
ครับผม
มีที่ได้ยินมาก็มีหลายหลายประเทศติดต่อมาอยู่ครับใช่สำหรับงานคู่ใช่ครับก็ยังคุยๆอยู่ว่า
แต่ยังไม่ได้ confirm
detail เป็นยังไงอะไรยังไงประมาณนี้เนาะ
อาจจะมีงานไหนที่แบบว่าใส่ชุดเหมือนในในในซีรีส์ไหมคะแบบเออไทยๆแบบ
ครับผม
ชุดไหน
เผื่อย้อนลืม
อ่าก็ต้องไปรอดูว่า
ย้อนให้ถึงย้อนให้ถึงเออย้อนให้ถึงภาพ
อ๋อเลย
งานคงงานคู่จะเป็นยังไงดีกว่านะก็แบบ
อ่าครับผม ครับผม
อ่ะ
มันเข้ากับทีมงานด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ถ้าเราไปย้อนยุคแบบไม่เข้ากับทีมงานก็อาจจะไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่
ครับผม ครับผม
มีแบบซีรีส์อะไรไทยๆมันมาเนาะเรารู้สึกไงบ้างคะเพราะว่าของเราก็เป็นไทยๆเหมือนกันเนี่ย
ก็เอ่อโทษทีคำถาม
ก็
อ่ะดูแล้ว
รู้แล้ว
ดูแล้วค่ะนี่สัมภาษณ์คู่อยู่ค่ะพีอาร์
บอกแล้ว
เรื่องงานค่ะเรื่องงาน
ก็ รู้สึกดีครับที่แบบได้เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนาะที่แบบ
พีอาร์แบบงงตลอดเลยนะคะ
เอ่อวัฒนธรรมต่างๆหรือว่าการที่แบบว่าแต่งตัวภาษาหรือว่าการรับประทานอาหารการกินอะไรต่างๆในเรื่องที่แบบว่าเออคนที่ดูไปก็จะชอบอะไรประมาณนี้ครับ
พอเถอะพอเถอะ
ก็เป็นแบบซอฟต์พาวเวอร์อีกอันหนึ่งเนาะ
ก็พอแล้ว
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
อืมโอเคครับ
อ่ะให้ฝาก
ค่ะ
แฟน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 ๆที่เขาติดตามเราหน่อย
ไม่ต้องฝากก็ได้ไม่เป็นไรเออ
เอาเอาก่อนเลยได้เลย
อ๋อครับผมก็ฝากเอ่ออย่างแรกเลยก็ว่าต้องขอขอบคุณแฟนๆที่คอย support พวกเราเสมอนะครับแล้วก็แบบเวลามีงานอะไรก็ยังมาหากันอยู่เสมอแล้วก็เวลามีผลงานใหม่ๆก็คอยอัปเดตเสมอครับก็อยากจะขอบขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบสนับสนุนเราแล้วก็สนับสนุนพวกเราต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนอีกเรื่อยๆนะครับก็ไปพูดไปหมดแล้วนะครับผมก็หวังว่าอ่า
เหมือนกัน
จะได้จะได้อยู่กันด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างอย่างมีความสุขนะ ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับ